รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองตากอากาศระดับโลก สถานที่แห่งวัฒนธรรมอันงดงาม เกาะที่ถูกขนานนามว่ามีความเขียวขจีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ที่นี่กลับมีสัญลักษณ์แห่งความ world class ที่เกิดขึ้นจากคนไทย เกาะบาหลี ประเทศอินโดนีเซีย
ร่วมสนับสนุนความไม่ธรรมดาโดย Life has no limit ชีวิตไม่มีลิมิต M150
ธรรมดา ไม่ธรรมดา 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 ไม่ธรรมดา
World Class.
ในครั้งที่แล้วไม่ธรรมดา World Class ได้รับโอกาสให้มาสัมผัสความไม่ธรรมดา กับโรงแรมที่ดีที่สุดของโลก อย่างอารีล่าวิลล่าสอุลูวาตู ผมกับคุณน๊อตได้พบกับวิวบนหน้าผาอันตื่นตะลึง มองเห็นคาบมหาสมุทรอินเดียได้อย่างสวยถนัดตา และที่นี่เพียบพร้อมไปด้วยการบริการอันสุดแสนประทับใจ แถมเราได้รับการต้อนรับอย่างไทยๆ จากคุณนิกกี้ Resident Manager ชาวไทย ยิ่งไปกว่านั้นเรามีโอกาสได้พบกับมิตรภาพ จากคุณแหม่มไกด์สาวชาวไทยเพียงหนึ่งเดียวบนเกาะบาหลี เธอได้พาเราไปสัมผัสกับวัฒนธรรมอันงดงามของชาวบาหลีนิส ผ่านอาหารและบรรยากาศของนาข้าวขั้นบันได ที่โอบล้อมไปด้วยท้องฟ้าและภูเขาอันเขียวขจี
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไม่ธรรมดา World Class ครับ เรายังคงพาคุณผู้ชมพบกับความไม่ธรรมดาอยู่ที่นี่ครับ เกาะที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมรกตแห่งเอเชีย กับเกาะที่มีขึ้นชื่อว่าบาหลี ประเทศอินโดนีเซียครับ
และที่เรามาสัมผัสความไม่ธรรมดาที่บาหลีประเทศอินโดนีเซียนั่นก็เพราะว่าเป็นการต้อนรับ AEC หรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับที่จะเกิดขึ้นในปี 2558 แห่งนี้ ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของ 10 ประเทศในภูมิภาคอาเซียน เพื่อสร้างให้เศรษฐกิจเข้มแข็งยิ่งขึ้นครับ
และที่แห่งนี้ครับหาดซิมิยักษ์หาดที่ขึ้นชื่อว่าเป็น world class ที่สุดแห่งหนึ่งของบาหลีครับได้มีธารน้ำใจของคนไทยมาตั้งอยู่ที่นี่ครับกับอนันทราซิมิยักษ์ Resort แอนด์สปาครับ
นี่ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่ไม่ธรรมดา World Class ได้มาสัมผัสธารน้ำใจกับอนันตรา แบรนด์โรงแรมอันน่าภาคภูมิใจของชาวไทย อนันตราได้ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมท้องถิ่นกับการบริการที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดในโลกของไทย อย่างที่อนันตราเซมินยักษ์ Resort แอนด์สปาเขาได้รังสรรค์โรงแรมที่มีกลิ่นอายวัฒนธรรมจากชาวบาลินิสกับความ Modern อย่างมีสไตล์ ประกอบกับใส่รอยยิ้มและความนอบน้อมลงไปในบริการอย่างไทย ทำให้ที่นี่เป็นโรงแรมที่พร้อมจะมอบประสบการณ์สุดแสนพิเศษ ด้วยน้ำใจที่ไหลรินมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และน้ำใจที่เราสองคนได้รับจากที่นี่นะครับ ตั้งแต่ก้าวแรกที่มาถึงเลย นั่นก็คือการต้อนรับอย่างเป็นกันเองจากมิสเตอร์โรเบอร์แมน Director of Food and Beverage ชาวอังกฤษ
Om Swastiastu. Good afternoon, gentlemen. Welcome to Anantara Seminyak, Bali. My name is Jonah.
สวัสดีครับ
I'm the Food and Beverage Director.
Yes.
Thank you. Nice to meet you.
Pleasure is mine. Please take a seat, relax.
Okay.
Okay. You have a nice view. It's really big wave.
It's a tough life here in Bali, but we live by it every day.
You playing surf? You?
I don't surf enough, but that's because I spend too much time at work making sure my customers are surfing with our surf guru, Jack.
Oh. <laughs>
But most of the best surf is on the other side of the island,
Mm-hmm.
the bigger waves. You know, Bali is an international destination now for surfing professionals.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
But a lot of beginners and beginners classes happen out on the white water in front of the hotel. And another reason why Anantara has a surf guru in this particular property.
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
Thank you so much for invite us to Seminyak.
My pleasure. Welcome.
It's the first time for us to Seminyak. What is special of Seminyak?
Seminyak is a melting pot for the whole of Bali. You know, we have all the shopping in Bali happens in Seminyak, so people staying in other resorts or other locations around the island, most people spend a lot of their time in Seminyak shopping.
Mm-hmm.
Predominantly, we also have the most number of restaurants. At the moment, around about 20 restaurants open every 6 weeks to 2.5 months.
Oh. So what is the facility that Anantara provide for the high spending customer here?
Well, I think it would start with the penthouse. You know, it's ranked as one of the top 10 penthouses in the world. It's won a number of awards like that.
Mm.
It's a twin bedroom suite with an infinity pool on the fourth level.
Whoa.
It's actually located next door to the supper club, with 270-degree panoramic views of the whole of Bali.
Uh-huh.
But all of our suites are beautifully appointed in a similar fashion, and having 60 high-end suites, ocean view facing, right on the beach of Seminyak,
Wow.
is a very different experience for a hotel in this region.
A lot of the hotels have tried to develop similar products, but none of them have 60 ocean view facing suites like we do. And I think this really is a very distinctive difference for our hotel and our group, and something that we do in many of our locations.
This program, our program's name ไม่ธรรมดา is meaning something special for Thailand. Do you think how special for Anantara Seminyak for the Thai people to come here?
Well, I think that the Balinese are very similar to the Thai in culture. They're very decent and humble and grounded. And I think Anantara's experience is very much about delivering indigenous experiences in these type of locations. Having a similar type of hospitality as what the Thai do, we're able to deliver that in a way that I think the Thai find pleasing and they're able to relate to quite well. From the Thai customers that we have here in the hotel, whether it be welcoming them with a similar gesture as what the Thai do, these similarities between culture make it, I think, a very pleasant way for us to deal with those type of clientele and them to receive our message well as well.
มิสเตอร์โรเบอร์แมนคือหนึ่งในผู้บริหารหนุ่มไฟแรงที่มีวิสัยทัศน์ เขาได้เรียนรู้วัฒนธรรมของชาวบาหลีนิส พร้อมไปกับซึมซับความนอบน้อมอย่างไทย และถ่ายทอดด้วยการบริการกับแขกที่เข้ามาพัก เขาผู้นี้แหละครับ เป็นเสาหลักที่ทำให้อนันทราซิมิยักษ์เติบโตในระดับโลกอย่างไม่หยุดยั้ง
ช่วงหน้าพบกับห้องเพนท์เฮาส์สุดอลังการที่ติดอันดับ1ใน 10 ของโลก และซึมซับกับวัฒนธรรมของเกาะบาหลีที่ยาวนานกว่า 100 ปี ห้ามพลาด
ไม่ธรรมดา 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 ไม่ธรรมดา
บาหลีถูกยกย่องว่าเป็นเกาะมรกตแห่งเอเชีย ที่แห่งนี้มีมนต์เสน่ห์เปรียบได้ดังสวรรค์สำหรับการพักผ่อน เพียบพร้อมไปด้วยการบริการระดับโลก สถานที่เที่ยวอันโดดเด่น และถือว่าเป็นเกาะที่รักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นไว้ได้อย่างงดงาม ทำให้บาหลีเป็นจุดมุ่งหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลก และเราสามารถบินตรงสู่บาหลีได้ทุกวันด้วยสายการบินแอร์เอเชียสายการบินอันภาคภูมิใจของคนไทย
อนันทราคืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจ ที่แบรนด์โรงแรมของชาวไทยได้ออกสู่สายตาชาวต่างชาติ จากการบริการด้วยหัวใจอย่างไทยๆ ถูกส่งต่อสู่ชาวบาหลีนิส ที่ยิ้มแย้มและน่ารักอย่างมิสเตอร์จามิล ที่พาผมกับคุณน๊อตไปพบกับห้องเพนท์เฮาส์ที่มีเพียงห้องเดียวในอนันทราซิมิยักษ์ และเป็นห้องที่ติดอันดับ1ใน 10 ของเพนท์เฮาส์ที่ดีที่สุดในโลก
โอ้
โอ้
This one of the best view that we have in Seminyak.
โห
โห
How many bedroom here?
And we have two bedroom, one in the master room and one in the second room. And also that you have the private swimming pool.
Uh-huh.
Yes.
And I can guarantee you that you're gonna have a pleasant stay with us with the great ocean view in Seminyak area.
Uh-huh. It's the top of the building, right?
Yes, this is on our rooftop. So we have only one penthouse because we decided to make one penthouse to make the guest which is staying in the penthouse to make it special.
Uh-huh.
Yeah.
Everything.
And it's already also included with the butler service because the rest of the room is only suite that we have, which is below of the penthouse.
Uh-huh.
That's why when you're staying with us here with the penthouse, you will assist by the butler, and I'll be your butler.
Uh-huh.
And also, it's our pleasure to serve you here. Please have a pleasant stay with us.
I think this view is the best view in the Seminyak, right?
Yes, that's right. So and also this is also we using the automatic sliding door for your open pool. And then Seminyak, which is one of the beaches is good also for surfing.
Uh-huh.
Because I know because one which is this is favorite beach also. A lot of Australian coming here and American, but we know it's depend also the season. But this month, when you're staying with us, which is a great season to go for surf.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The weight is approximately around 4 to 5 feet. And it's really nice in the morning when it's getting high tide to go for surfing.
And it's a very perfect when we sit here, I can see everybody and the beach.
Yes, the surfing, yeah. So you can see the view, all the thing that down there, yeah. And you have your own private pool, which is the other room, they don't have it.
Uh-huh.
So you must be very enjoyable to stay in this penthouse.
บรรยากาศบนห้องเพนท์เฮาส์ช่างงดงามเกินจะบรรยายเลยล่ะครับ มองออกไปเราได้เห็นวิวพาโนรามาของมหาสมุทรอินเดียได้ 360 องศา ที่ทอดยาวไปด้วยชายหาดสีดำสนิทอันโดดเด่น และนอกจากชายหาดแล้วที่เกาะบาหลียังโดดเด่นไปด้วยวัฒนธรรมอันงดงาม และที่น่าสนใจที่สุดนั่นก็คือวัดครับ เพราะที่นี่ไม่ว่าจะมองไปที่ไหนก็จะมีวัดอยู่ทุกหนทุกแห่ง รวมถึงในบ้าน ชาวบาหลีก็จะสร้างวัดไว้ในบ้านตามความเชื่อที่ว่าจะช่วยปกป้องรักษาผู้อยู่อาศัย และในวันนี้ครับ คุณแหม่มไกด์สาวชาวไทยเพียงหนึ่งเดียวบนเกาะบาหลี จะพาเราไปสัมผัสความไม่ธรรมดาของวัดที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่ง วัดปุราสารวตี
พี่แหม่มครับสังเกตเห็นสองข้างทางที่พี่แหม่มพาผ่านมาครับอย่างบาหลีเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ world class ของโลกเนี่ยเขารักษาสมดุลระหว่างการรักษาขนบธรรมเนียมเก่ากับการเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกเดินทางมาเนี่ยเขารักษาสมดุลยังไงครับ
พี่แหม่มคิดว่าเพราะว่าคนบาหลีเนี่ยนะคะเขา มีการนับถือศาสนาอย่างเข้มแข็งมาก เราจะสังเกตว่าไม่ว่าเทศกาลใด ๆ ก็ตาม เด็กตัวเล็กๆนะคะ แม่จูงมือไปวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์เขาเข้าวัดกันหมด เด็กตัวแค่นี้ก็มีเครื่องแบบที่เข้าวัดแล้ว
ครับ
ก็เลยรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไว้ได้อย่างเข้มแข็ง
อ๋อเมื่อสักครู่เห็นคนแก่ๆไม่ว่าแก่แต่งตัวสวยงามตอนเย็นๆก็จะเข้าวัดใช่ไหมเห็นมีอะไรเทินอยู่บนหัวตั้งเยอะ
ใช่ค่ะเขาเรียกว่า offering ก็คือของที่ไว้ไปถวายพระเจ้า
อืม
หรือเทพนางฟ้าเทวดา
ครับ
อย่างตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
นั่นเอง นี่เราอยู่ที่เรียกว่าภูลาสรัสวตีนะคะหรือว่าวัด
ครับผม
สุรัสวตีค่ะเป็นวัดของที่สร้างขึ้นถวายให้กับ เทพเจ้าแห่งการเรียนรู้นะคะเทพเจ้าแห่งความรู้ก็คือเจ้าแม่บ้านเราก็พระนางสุรัสวตีนั่นเอง
อ๋อคือศาสนาฮินดูที่บาหลีเนี่ยคือว่าประชาชนเขามีวัดในบ้านวัดของชุมชนวัดตามแหล่งสำคัญ
ใช่ ถูกต้อง ใช่วัดที่ตลาดวัดในโรงแรม
ครับ
มีทุกวัดมีวัดในทุกๆที่เลย
ทุกที่ทางสามแพร่งก็มีวัด ป้องกันไม่ให้ เกิดเหตุการณ์ไม่ดีบริเวณทางสามแพร่งใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋ออย่างที่คุณน๊อตบอกคือวัดที่นี่ไม่ได้ใหญ่แต่ว่าเล็กๆแต่รวมใจคนเอาไว้ทั้งหมด
เล็กๆเล็กๆอืม
ถูกต้องค่ะ
นั่นแหละ
พี่แหม่มครับ
ค่ะ
สโลงพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ครับ
เข้าชุดด้วยเข้าใจเลือกสีนะคุณนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเราเป็นนักท่องเที่ยวนะ
เขาเลือกให้เขาเลือกให้
ครับ
คะจะเข้ามาในวัด มาเยี่ยมชมวัดในบาหลีนะคะเราก็ต้องให้ความเคารพกับสถานที่เขา
ครับ
อืม
บางวัดเขาจะเตรียมสโลงไว้ให้เรานะคะ
ครับ
เพื่อเป็นการเคารพว่าเราได้เข้ามาในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วใช่อย่างนี้เป็นต้น
อย่างนี้เป็นต้น
พี่แหม่มครับเห็นแต่ละส่วนเนี่ยเหมือนเป็นตำหนักชิ้นส่วนต่างๆนะครับแต่ละอย่างเนี่ยมีความหมายอย่างไรและบูชาอย่างไรครับ
ก็ที่สำคัญที่สุดของวัดนี้ก็คือว่าวัดนี้สร้างขึ้นมาเพื่อถวายแก่พระนางสุรสวตีนะคะซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความรู้นะคะ สร้างขึ้นเพื่อที่จะ ให้ประชากรแถวนี้นะคะประชาชนแถวนี้ระลึกถึงท่าน
ช่วงหน้าเซิร์ฟเฟอร์ห้ามพลาดกับคลื่นยักษ์ที่สูงกว่า 3 เมตร และ
ไม่ธรรมดา
SOS Super Club คลับที่ดีที่สุดในบาหลี ห้ามพลาด
ไม่ธรรมดา Yeah ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ชายหาดละเอียดสีดำสนิท ที่เกิดจากการกัดเซาะหินภูเขาไฟนับพันปี ละอองน้ำทะเลฟุ้งกระจายทั่วทุกพื้นที่ เกลียวคลื่นทะเลอันสูงชัน ที่ถาโถมมายังชายฝั่งทะเลบาหลีเนี่ยแหละครับ ที่เซิร์ฟเฟอร์จากทั่วทุกมุมโลก เดินทางมาท้าทายคลื่นยักษ์อย่างไม่ขาดสาย รวมถึงคุณก้องพิธีกรของเราด้วยครับ
คุณน๊อตครับอย่างที่คุณนิกกี้เขาบอกไว้นะครับว่าความหลากหลายของบาหลีเนี่ยคือว่ามีกิจกรรมให้แตกความแตกต่างทั้งจากเหนือจรดใต้
ครับ
และที่เราอยู่เนี่ยอูลูวาตู ถือว่าเป็นสวรรค์ที่สุดของนักเซิร์ฟทั่วโลกที่เดินทางมาที่นี่นะครับ
ครับผม
คุณน๊อตเห็นไหมครับ เราอยู่บนหน้าผาครับ และข้างล่างเนี่ยจะมีคลื่นของอูลูวาตูเนี่ยเรียกได้ว่าสูงแรงสะใจที่หนึ่งของโลกเลยนะครับเขาบอกว่าช่วงอากาศดีๆเนี่ยคลื่นสูงเป็น 10 เมตรเลยนะฮะ
10 เมตร
เป็น10 เมตรเลยครับ
เล่นยังไงครับ10 เมตรเล่นได้ครับ
ก็ สำหรับเซิร์ฟเนี่ยการมีจิตวิญญาณประสานไปกับเกลียวคลื่นเนี่ยเราสามารถอยู่ได้ครับ
โอ้โห
และสิ่งที่มีและแตกต่างก็คือว่าชายหาดอูลูวาตูเนี่ยความยาวนับหลายกิโลเมตรเนี่ย
ครับ
คลื่นแรงสูงเป็นหน้าผา แต่ว่าไม่มีหินที่อยู่ตรงนี้
ก็คือปลอดภัย
ปลอดภัยครับ
นี่คุณเตรียมตัวมาเล่นเซิร์ฟเลย
ถูกต้องครับ ผมเนี่ยเป็นนักเซิร์ฟจากไทยแลนด์
โอเค
แดนสยาม
ไปลงไปหน่อยผมอยากเห็นคุณเล่นเซิร์ฟเหมือนกัน
ครับ
ไปครับ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรม ไม่ธรรมดา
ไม่สงสัยแล้วล่ะครับว่าทำไมทะเลบาหลีถึงติด1ใน10ทะเลที่เซิร์ฟเฟอร์ทั่วโลกอยากมาสัมผัส เพราะที่นี่มีคลื่นยักษ์สูงกว่า 3 เมตร หาดทรายเรียบและไม่ลึก แถมบรรยากาศช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน แสงสีส้มที่ลอดผ่านก้อนเมฆมาสะท้อนกับผิวน้ำ ช่างงดงามจริงๆครับ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
แต่ไฮไลท์ที่บาหลียังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีอีกที่หนึ่งที่ฮิตที่สุด ดังที่สุด และ luxury ที่สุด บนดาดฟ้าของอนันตราซีมิยักที่นี่ก็คือ SOS Super Club ครับ
ค่ะก็ชื่อนิกกี้นะคะชนิดาแสงอำพานเป็น Resident Manager ที่อารีราอูลูตูค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจนะคะ อย่างแรกก็ต้องภูมิใจที่ว่าเราเป็นคนไทย แล้วก็เป็นที่ยอมรับของสากล คนไทยก็มีความเป็น service mind สูงเหมือนกับคนที่นี่อะค่ะ แล้วก็เขานี่คิดว่าคนที่นี่เขาจะมีความรู้สึกว่าเรามีความเป็น international อยู่ด้วยทำให้สามารถเดินทางมาทำงานที่ต่างประเทศได้ แล้วก็มา ช่วยกัน ทำให้การบริการที่นี่ดีขึ้น หรือว่ามาช่วยกันทำให้แขกประทับใจได้มากขึ้น ก็เสน่ห์ของบาหลีก็คือมีวัฒนธรรมที่ค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็ค่อนข้างจะแข็งแรง แล้วก็ในแต่ละสถานที่ของบาหลีที่ไปเนี่ยก็จะเจอวัฒนธรรมบางอย่างที่แตกต่างกัน
สิ่งที่ได้รับอย่างแรกก็คือนะคะบาหลีให้เราก็คือให้เราได้กลมกลืนไปกับธรรมชาตินะคะกลมกลืนไปกับวัฒนธรรม ซึ่งทำให้ตรงนี้ เราซึ่งเป็นคนไทยที่มาอยู่ ก็รู้สึกปรับตัวได้ง่าย
เกาะมรกตแห่งเอเชียที่ที่เราได้พบกับมิตรภาพจากชาวบาลินิส ที่มีรอยยิ้ม มีการไหว้ไม่ต่างจากคนไทย ได้สัมผัสเสน่ห์ของวัฒนธรรมอันงดงาม และได้เห็นการร่วมมือของชาวอาเซียนเป็นหนึ่งเดียว เป็นการเริ่มต้นที่ดีครับสำหรับการเกิดขึ้นของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน 2558 ทำให้ผมอดปลื้มใจไม่ได้เลยล่ะครับ ที่ได้รับเชิญมาสัมผัสความไม่ธรรมดาที่เกาะบาหลี ประเทศอินโดนีเซีย
ไม่ธรรมดา